สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับผม นี่ครับในเวลาประมาณ5 โมงกว่านะครับผม ก็หลังจากที่ประหยัดตามต่อพอไปของมื้อนี้นะครับผมพอไป6ลังนะครับผม ก็มื้อนี้นะคิดว่าท่านนะครับผมนันตีได้ย่างหลายก็แค่2ลังนะครับผม ก็เดี๋ยวที่มีคลิปไปเบิ่ง2ลังนะครับผมไปครับไปลุ้นน้ำกันครับผม ว่าตัวอันที่เยอะบ่ครับผมเข้าไปครับอยู่ข้างในนี้นะครับผมไปครับผม เดี๋ยวผมไปแกะนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับสวยๆนะครับผม โอ้ หลุดแล้ว นี่นะครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดกันข้างนอกครับผม เดี๋ยวบ่าวแอ้ดสิแกะให้เบิ่งนะครับผม กะบ่าวแอ้ดสิเหลือขวนไว้นะครับ ตอนไว้เพื่อมาเอารอบที่สองนะครับผม ไปครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ้ดสิเอาไปเบิ่งทีละถาดนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง สวยๆ นะครับผม นี่ก็เป็นชิ้นที่แตกนะครับผม ติดหญ้านะครับพี่น้อง นี่นะฮะ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าเต็มดีครับผม นี่นะครับผม สวยๆ ครับผม นี่นะครับ สวยๆ ครับ นี่นะครับผม สวยๆ นะครับผม ตัวใหญ่ๆ นะครับผม รังสวยตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่ถาดสุดท้ายนะครับผม เอาแกะออกนะครับ นี่นะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งรังที่สองกันนะครับผม น่าจะแกะได้แค่สองรังนะครับผม กลัวค่ำก่อนนะครับผมพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง ก็อยู่ในนี่ก็อยากมืดแน่นะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้องเนาะ ภาพอาจจะบ่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันข้างบนนะครับผม นู่นนะครับ รังต่อนะครับผม ไปครับผม ครับผม บ่าวแอ้ดก็ขึ้นมาถึงต้นไม้นะครับพี่น้อง ก็หาหม่องตั้งกล้องยากนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไหนกะบ่าวแอ้ดจะแกะลงพาไปเบิ่งข้างล่างนะครับผม เนี่ยก็เริ่มออกมาแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับผม บ่าวแอ้ดเอาลงมาแล้วนะครับผม ว่ามีจักถาดนะครับผม บ่าวแอ้ดก็เหลือไว้ถาดหนึ่งนะครับผม ตอนไว้นะครับผม เพื่อที่จะได้มาเอารอบที่สองนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ อันนี้มีนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม ถาดแรกครับพี่น้อง นี่ครับ ถาดแรกสวยๆ นะครับผม ถาดที่สองครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง นี่นะครับผม ถาดที่สองที่สวยนะครับผม ถาดที่สองครับผม ภาพก็บ่ค่อยชัดนะครับผม ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง ค่ำ บ่าวแอ้ดก็มาค่ำนะครับผม กว่าจะกลับไปถึงบ้านแล้วก็ไปเตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ก็มาหาต่อกับเป็นเที่ยงครับผม จะได้กลับไปบ้าน ไกลนะครับผม ก็ห่างจากบ้านก็ 10 กิโลนะครับผม นี่นะครับผม สวยๆ นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม มื้อนี้ก็ขอฝากผลงานแค่สองลังนะครับพี่น้อง จะได้กะผิดพลาดจะได้ก็ขออภัยนะครับพี่น้องเนาะ ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่าวแอ้ดขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ